สวัสดีค่ะ เกตจากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ตั้งแต่ที่สมัยแอนเรียนอยู่ชั้นม สี่ ตอนนั้นโรงเรียนแอนได้พานักเรียนไปทัศนศึกษาที่ภาคเหนือ เป็นเวลาสี่วันสามคืน พอถึงวันกลับ ระหว่างทางกลับกรุงเทพ ข้าวเพื่อนสนิทของแอนก็เกิดแน่นหน้าอก แล้วก็เป็นลมวูบไป ข้าวจึงถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดพิษณุโลก ครูพรซึ่งเป็นครูประจำชั้นเป็นคนเดียวอยู่เฝ้าข้าว โดยที่มีแอนขออยู่เป็นเพื่อนด้วย ส่วนคนอื่นก็เดินทางกลับบ้านกันตามปกติ แต่แล้วทั้งสองก็ได้รับข่าวร้าย หมอยื้อชีวิตของข้าวไว้ไม่ได้ หมอได้บอกว่าข้าวนั้นหัวใจขาดเลือดฉับพลันและญาติผู้ใหญ่ของข้าวหลายคนก็เคยเสียชีวิตจากอาการแบบนี้มาก่อน ทางโรงพยาบาลก็เลยทำการส่งร่างของข้าวกลับกรุงเทพ ตอนนำร่างของข้าวกลับกรุงเทพ แอนกับครูพรก็ได้นั่งอยู่ข้างๆศพที่เย็นเฉียบของข้าว แอนจับมือเพื่อนไว้แน่น ไม่รู้สึกกลัวแม้แต่น้อย เพราะข้าวเป็นเพื่อนสนิทของแอน เมื่อแอนได้เจอหน้าพ่อกับแม่ของข้าวแอนก็ถึงกับร้องไห้ฟูมฟายออกมาด้วยความเสียใจ แอนอยู่ช่วยงานศพทั้งสามคืน รวมถึงวันเผาด้วย หลังจากนั้นแอนก็เริ่มฝันแปลกๆ เธอฝันว่านั่งอยู่บนรถโรงเรียน ตอนขากลับมากรุงเทพ ในฝันข้าวนั้นนั่งอยู่ข้างแอน แต่พอรถมาถึงแถวๆรังสิต ข้าวก็ถามแอนว่า เมื่อไหร่เราจะถึงกรุงเทพแอนเลยตอบกลับไปว่า อีกนิดเดียวก็ถึงโรงเรียนเราแล้ว เมื่อไหร่เราจะถึงกรุงเทพ ข้าวก็ยังคงเซาซีถามแอน แอนจึงตอบด้วยน้ำเสียงหงุดหงิดว่า เอ๊ะ อะไรของแกเนี่ยข้าว แล้วแอนก็สะดุ้งตัวตื่น เป็นอย่างนี้อยู่หลายคืน แอนเลยตัดสินใจเอาความฝันนี้ไปเล่าให้แม่ข้าวฟัง แต่แอนกลับได้ยินเรื่องที่น่าขนลุกกว่าเดิมเพราะแม่ข้าวเล่าให้แอนฟังว่า ตั้งแต่งานศพคืนแรก แม่ก็ฝันเห็นรถโรงเรียนที่พาพวกแอนไปทัศนศึกษา วิ่งมาจอดอยู่หน้าบ้าน แล้วก็เห็นข้าวหิ้วกระเป๋าลงมาสีหน้าซีดเผือก พอมาถึงประตูบ้านก็ทุบประตูดังปังปังปัง ให้พ่อแม่มาเปิดประตูให้ พางร้องไห้ว่ามาถึงบ้านเสียที แต่พอแม่ไปเปิดประตูให้ ปรากฏว่าข้าวกับรถโรงเรียนนั้นก็หายไป แล้วแม่ ก็สะดุ้งตื่น เป็นอย่างนี้แทบทุกคืน แอนกับแม่ของข้าวจึงพากันไปหาคนทรง แล้วคนทรงก็ได้บอกมาว่า วิญญาณของข้าวยังติดอยู่ในรถโรงเรียนคันนั้น และข้าวยังไม่รู้ว่าตัวเองตาย บวกกับตอนที่ตายยังมีห่วงว่าอยากกลับบ้าน แล้ววิญญาณยังคงสับสนอยู่ว่าตัวเองนั้นยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ข้าวเลยเดี๋ยวมาเข้าฝันแอนที เข้าฝันแม่ที ซึ่งเป็นสองคนที่ข้าวผูกพันมากที่สุด วันต่อมา แอน พ่อแม่ของข้าวและคนทรง ก็เลยได้ไปทำพิธีกันที่รถโรงเรียน โดยมีครูกับนักเรียนมามุงดูรอบๆ แอนถือธูปดอกหนึ่ง ที่เป็นเหมือนสื่อนำทาง เดินไปบนเบาะที่ทั้งสองคนนั่งคู่กันทั้งขาไปและขากลับ พอเห็นเบาะที่ว่างเปล่า น้ำตาแอน ก็ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ข้าว รถมาถึงโรงเรียนแล้วนะ ลงไปได้แล้ว แกจะได้กลับบ้านไง แอนพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา แล้วแอนก็ได้ยินเหมือนกับเสียง อืม เบาๆ แต่แอนก็คิดว่าอาจจะคิดไปเองก็ได้ แล้วจู่ๆลมก็พัดวูบใหญ่ผ่านหน้าของแอนไป ทั้งๆที่บนรถนั้นปิดหน้าต่างทุกบานเพื่อกันฝนสาด ย่อมไม่มีลมผ่านเข้ามาไม่ได้แน่นอน แอนเดินลงมาจากรถแล้วส่งธูปใส่มือแม่ข้าว ตอนที่ธูปพ้นมือแอน แอนก็โดนลมวูบใหญ่ผ่านหน้าไปอีกครั้ง แอนคิดในใจว่านั่นคงจะเป็นข้าว และเธอกำลังจะกลับบ้าน พ่อแม่ข้าวพากระเป๋าเดินทางที่เป็นเหมือนตัวแทนของข้าวกลับบ้าน แล้วไปจบพิธีที่นั่น จากวันนั้นแอนก็ไม่เคยเห็นข้าวอีกเลย บางที พอวิญญาณข้าวกลับถึงบ้าน นั่นคงทำให้ข้าวได้รู้ตัวแล้วว่าตัวเองนั้นอยู่คนละโลกกับพวกแอนแล้ว และไปสู่สุคติตามทางของเธอ ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดติดตามช่องเขาว่ากันว่าสตอรี่เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ